สวัสดีครับผม KYB Gamer นะครับวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ Ragnarok จะมีเซิร์ฟเวอร์มาเปิดใหม่อีกหนึ่งเซิร์ฟนะครับชื่อเซิร์ฟว่า Valkyrie วันที่ 30 เดือน 3 พ.ศ. 2560 นะครับก็คือมาพร้อมกับอาชีพใหม่ด้วยอาชีพ Dance หลายๆคนที่รอคอยอยู่ Bard Dance ตอนนี้มีแต่ Bard แต่รอบนี้ Dance มาด้วยนะครับตอนนี้ก็รอเขาดาวแล้วอีก 12 วัน 17 ชั่วโมง 20 นาที 43 วินาทีนะครับโอ้โหบอกเวลากันอย่างนี้เลยให้ตายเถอะซาร่า นี่แล้วก็รู้สึกว่าจะมีกิจกรรมด้วยนะครับช่วงระหว่างวันที่ 30 ถึงวันที่ 6 เมษายนก็คืออันนี้จะเป็นกิจกรรมแรกอีเวนต์แรกใครที่ เลเวลสูงสุดของสายอันดับก็คือสมมุติว่าเราเล่น Knight ภายในระยะเวลา 7 วันเนี้ยถ้าเรา 99 เนี่ยเป็นที่ 1 99 คนแรกผมไม่แน่ใจว่าจะมีคน 99 ได้หรือเปล่าแต่ว่าเอาคนที่เลเวลเยอะที่สุดแล้วกันสมมุติเล่น Knight เลเวลเยอะสุดก็ได้ปีกไปอาชีพละ 1 ปีกนะครับ Knight 1 Priest 1 Crew 1อย่างเงี้ยใครเล่นอาชีพไหนก็เอาให้สุดนะครับมีเวลา 7 วันผมบอกเลยว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่คนไม่หลับไม่นอนนะครับตายคาคอมกันเลยทีเดียว แล้วก็ 7 วันนี้นะครับเฉพาะเซิร์ฟ Valkyrie นะ EXP คูณ 150 ด้วย 7 วันผมบอกเลยว่าเก็บเลเวลมันสบายมือแน่นอนสำหรับใครที่ทำงานอยู่ลาออกจากงานเลยครับ 7 วันนี้เล่นเกมลาพักร้อนไปใครที่เรียนอยู่โดดเรียนเลยครับผมมานั่งเล่นเกม สบายแล้วทีเนี้ย แล้วก็กิจกรรมอีเวนต์ต่อไปนะครับเก็บเลเวลลุ้นรางวัลก็คือใครที่เลเวล 50 ถึง 75 ภายใน 7 วันนี้เนี่ยเขาจะสุ่มแจกนะครับ50 รางวัลก็คือหมวกแองกระดิกอันนี้แล้วก็ใครที่เลเวล 76 ขึ้นไปเนี่ยจะได้เป็น hairband นะครับเขาจะสุ่มแจกอีก 30 รางวัลนะครับก็ 2 อันก็ 80 รางวัลไม่แน่ผมอาจจะได้ก็ได้ลืมบอกไปผมไปเล่นด้วยนะครับเซิร์ฟ Valkyrie เซิร์ฟนี้เจอกันได้ผมอาจไปเล่นขำๆแต่เล่นไปเล่นมาอาจจะจริงจังก็ได้ใครจะไปรู้ แต่จริงก็ยังเล่นเซิร์ฟทออยู่นะครับยังไม่ได้ย้ายไปไหนแต่ว่าเซิร์ฟ Valkyrie นี้ 7 วันนี้ผมบอกเลยว่าผมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนนะครับ7 วันเขาดาวเก็บเลเวลยาวๆแล้วก็สำหรับด้านล่างใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟทอที่ไม่คิดจะย้ายทอกับโลกิเขาก็มีกิจกรรมแยกมาให้นะครับก็คือวันนั้นมันจะมีอาชีพ Dance เข้ามาพอดีใช่ไหมเขาก็มีกิจกรรมให้สำหรับคนที่สร้างตัววันที่ 30 ก็คือหลังจากอัพ patch ไปแล้ววันที่ 30 ถึงวันที่ 6 10 คนแรกของเซิร์ฟนะครับใครที่เลเวลเยอะที่สุดเขาจะแจกปีกทองกับแองทองนะครับที่ 1 ถึงที่ 3 เนี่ยจะได้ปีกทองไปที่ 4 ถึงที่ 10 เนี่ยจะได้แองทองผมบอกเลยว่าใครสายเก็บเลเวลนะครับบ้าเก็บเลเวล 7 วันนี้มีสิทธิ์ลุ้นแองทองนี่ไม่ใช่ถูกๆนะผมบอกก่อนผมเปิดไข่มาเป็น100 ใบยังไม่เคยได้เลยนะครับแองทองปีกทองเนี่ยของในตำนานหายากเลยอันล่างนี้ก็จะเป็น rank บอกว่าใครได้ที่เท่าไหร่ ก็ลองเล่นดูนะครับเซิร์ฟทอกับโลกิสำหรับคนที่ไม่ได้ย้ายมาเซิร์ฟใหม่ แต่สำหรับคนที่ย้ายมาเซิร์ฟใหม่นะครับวันที่ 30 นี้เดี๋ยวมาเจอผมได้ KYB Valkyrie แล้วตอนเนี้ย ไม่ได้จริงจังนะแต่ถ้าไปเล่นแล้วถ้าเกิดว่าได้การ์ดบอสมาใบอย่างเงี้ยผมก็อาจจะอยู่ยาวย้ายจากทอเลยก็ได้ สมมุติเล่นๆอยู่ปุ๊บเปลี่ยนฮันปุ๊บไปเก็บเลเวลอยู่ออกชั้น2 Orc Lord มาเบิ้ล Orc Lord ตาย Orc Lord ตก 300,000 นะครับผมเซิร์ฟอะไรนะเขามีการประมูลขายไปนะครับล่าสุดการ Orc Lord ขายไป 300,000 ไม่ธรรมดาผมบอกเลยเดี๋ยวเจอกันนะครับวันที่30นี้เซิร์ฟ Valkyrie KYB ไปแน่นอนใครที่เพิ่งจะมาเล่นใหม่ตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตอนนี้แหละโอกาสพิเศษโอกาสสำคัญและจุด peak แล้วเราต้องมาเริ่มเล่นใหม่พร้อมกันนะครับเซิร์ฟ Valkyrie แล้วก็ใครที่เลิกไปแล้วอยากกลับมาเล่นนะครับตอนนี้ยังทันเพราะว่าตอนที่เรามาเล่นครั้งที่แล้วมันอาจจะมี bot อาจจะมีอะไรไปบ้างครับแต่รอบนี้ผมเชื่อนะ 99.9% ผมยังไม่เคยเห็น bot เลยนะเอาเป็นว่ารอบนี้เล่นเองใสๆเขาบอกแล้วเขาพิมพ์มาด้วยตรงนี้เห็นเปล่าเล่นเองใสๆไม่มี bot เพราะฉะนั้นผมว่ารอบนี้มันน่าจะ work กว่าเดิมนะครับใครที่เลิกเล่นไปแล้วหรือว่าใครที่จะกลับมาเล่นนะครับเหมือนกันปะวะก็มาเล่นได้เซิร์ฟ Valkyrie วันที่30นี้เจอผมได้เดี๋ยวผมปั้นด้วยผมสายโหดเลยเล่น3จอไปเลยคนเดียวนะครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกด Subscribe ด้วยขอบคุณครับ
Already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun?